ครับเจ้าคณะตำบลบัวบานนะครับ ท่านพระครูเจ้าวาด วัดหนองม่วงนะครับพระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับที่ให้ความเมตตามาร่วมในงานวันนี้นะครับผู้ใหญ่ละไมจรแก้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนทางฝ่ายหมู่บ้านที่มาร่วมนะครับ ผู้นำท้องถิ่นที่มาร่วมด้วยณที่นี้นะครับและก็ในส่วนของโรงเรียน นะครับท่านผู้อำนวยการสำลีและทีมงานทั้งหมดวันนี้ นะครับ ที่ได้มาร่วมยืนข้างหน้าที่เราเห็นนะครับแล้วก็ท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่าน บางท่านก็เกษียณแล้วท่านขนองนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมนะครับ ผู้บริหารใกล้เคียง และก็ที่สำคัญคือลูกๆนักเรียนทุกคนที่อยู่ด้านหลังของท่านผู้บริหารและคณะครู วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเห็น มารับรู้เรื่องราวดีๆของชีวิตของนักบริหาร และชีวิตของคุณครูไทย อีกจุดหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่ ผมคิดว่า นี่คือความวิญญาณความเป็นครูที่แท้จริงที่ ได้ทุ่มเทได้เสียสละได้ตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับซึ่งผมเรียนในหลายเวทีแล้วนะครับว่า ลูกๆนักเรียนเราจะต้องเป็นคนดี จะต้องเป็นคนเก่งแล้วก็จะต้องอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งในส่วนของการทำหน้าที่นั้นนะครับนอกเหนือจาก งานด้าน วิชาการแล้วนะครับ เราจะต้องเข้มแข็งเข้มข้นในเรื่องของระบบประกันคุณภาพ การศึกษานะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าท่านสำลีและทีมงานได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะ รู้จักข้อมูลเด็กทุกคนในการที่จะดูแลเขาว่าในแต่ละวัน ลูกนกของเราเนี่ยลูกนักเรียนเราเนี่ย จาก199เนี่ย หายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ เข้าเยี่ยมชั้นเรียนนะครับได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณครู ในการที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุด
ครับ สาธุโอกาสะ ข้าพเจ้า ขอถวายขันธ์ห้า แก่คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้า ได้ฉลาดพลาดผิด ทุจริตไป สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ดี ได้กินผิด ได้ปากผิด ปากเพราะโมโห ปากเพราะโทโส ขอคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า โจรุกทายะ ยกโทษ ขอให้เป็นประโยชน์ แห่งสุข แก่ข้าพเจ้า ในกรับวันนี้เทิน อาบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อากาศพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
การตีข้าว ของโรงเรียนหนองม่วงวิทยา โดยผอ.ธนาทิพย์ ผอ.ธนาทิพย์สำเริง ได้มาเป็นประธาน ตีข้าว
เราอาราวัตเนี่ย
เอามามามา
ทดสอบ เอาครับใครเข้าก่อนได้เปรียบครับ ผู้ใดบ่เข้าบ่ให้ไปบ้านเด้อมื้อเนี่ย เอาให้มันแล้ว ผู้ใดอันฟาดเพื่อนเขาอันใส่อันแหลมๆบ่ได้ผู้นั้นย่านเมียว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บักคันลาวเนี่ยเอา ผู้ใดอันเฮ็ดได้นั่นผู้นั้นเจ๊งนั่น ผู้ใดเฮ็ดบ่เข้านั่นผู้นั้นย่านเมีย <laughs> โอ้ย
เวลาฟาดแล้วจะ เอา
เนี่ยมาแล้วอัดฉีดอัดฉีดเบิ้งพอเขตเปีย
เฟียงเข้า ไม่ขลาว
จึ๊บโอ้ยหลุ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 ย
เฟียงเข้าเขาไม่ขลาว
100ไปแล้วครับอ้าวหล่นไม่ได้ครับหล่นไม่ได้ เบิดนั่นคันไม่ได้เสร็จโคศกนะครับ จึ๊บให้มันเสียบด้วยครับให้มันเสียบ จึ๊บนี่ ได้แค่หลุยครับได้แค่หลุย ชึบแน่ เนี่ย เบิ้งท่านบัวขน้องท่าน ไทยบำเหน็จไทยบำเหน็จ ลูกเศร้าให้เศร้าหน้าครับ เบิ้งกันเด้อเบิ้งกันเด้อ
อันสีร้องหมอลำก็ร้องบ่ได้คือเพิ่น เพราะว่าเจ้านายเราเป็นพระเอกหมอลำเก่า <laughs> อันนี้ว่าเรื่องจริงนี่เราสมัยเราเรียนอยู่ปริญญาตรีเราเป็น ประธานชมรม การแสดงภาคพื้นอีสานนะครับก็คือหมอลำนี่แหละเราเป็นพระเอกหมอลำเก่า ไงร้องหมอลำได้ทุกเพลงด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกตัวพ่อใช่ไหมครับตัวพ่อเลย
ถูกต้องแล้วพอพญา
พ่อพญา
ตะวันพระเอกเนี่ยนี่เป็นพอพญา
เอาสิไม่ได้ตั้งวงเลยครับเขต3เขานี่
ว่าข่อยสลองเพลงหยังระบาดนะ คือสลองหมอลำคือเพิ่นบ่เป็นระบาด ว่ามันแม่นบ่นั่นนะ
ไปทั้งลูกกรุงนี่ครับ ลูกกรุง
เอาเพื่อชีวิตเลยนะ
อย่าเอาบัวลอยนะครับเพื่อนจะตีกัน
เอา บ่รักนั้นกินไม่ได้ มันไม่เข้า